ครับสวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เรามาต่อในใบงานที่ 2 กันนะครับในเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ในโจทย์เนี่ยบอกว่ากำหนดกราฟของฟังก์ชัน f g และ h ดังรูปนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 กราฟนี้นะ f g และ h เขาบอกว่าจงพิจารณาว่า กราฟ ฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน g และฟังก์ชัน h นะครับนักเรียนเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงที่เขากำหนดให้หรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่นะครับก็บอกเหตุผลมาด้วย หรือถ้าต่อเนื่องก็ยืนยัน หลักการมาด้วยนะครับ ว่าทำไมมันถึงต่อเนื่องนะ อ่ะโอเคครับเรามาพิจารณานะครับทีละ ช่วงกัน ข้อที่ 1 ครับ ในโจทย์บอกว่าเป็นช่วงปิด-1ถึง1นะครับปิด-1ถึงปิด1นะดังนั้นมันปิดทั้ง2เลย มาดูครับรูปแรกครับ ฟังก์ชัน f ครับนักเรียน ปิดที่ 1 หมายถึงเอา1ไหม นะ คำว่าปิดที่ 1 หมายถึงเราเอา1ด้วยครับจุดตรงนี้จะต้องเป็นจุดทึบ และก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดทึบนะครับซึ่งมันอยู่ข้างบนนะจุดทึบของเรา นะครับ ดังนั้นครับในกราฟ f ครับนักเรียนว่ามันเป็น ฟังก์ชันต่อเนื่องหรือไม่ ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่จุดนี้ครับจุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันต่อเนื่องจนถึง 1หรือไม่นะครับ ซึ่งคำตอบ ของฟังก์ชันแรกนะครับก็คือมันไม่ต่อเนื่องครับนักเรียน ไม่ต่อเนื่องตรงไหนไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ1นั่นเอง นะครับเพราะว่าที่ x เท่ากับ1เนี่ยมัน เป็นจุดโปร่งนะ ถ้ามันเป็นจุดโปร่งเนี่ยลิมิตของเราครับคำตอบมันก็จะหาค่าได้อยู่ข้างล่าง นะแต่ว่า ค่าของฟังก์ชันครับอยู่ที่2อยู่ข้างบน นะครับดังนั้นครับลิมิตค่าของลิมิตกับค่าของฟังก์ชันมันเลย ไม่เท่ากันดังนั้นข้อนี้มันf เนี่ยครับ ในช่วงนี้นะ ฟังก์ชัน f ไม่เป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่องนะครับ ในช่วง ปิดนะครับนักเรียนใส่ไปเลยปิด1ถึง-1เพราะ F 1ครับ ไม่เท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 1 2 อันนี้มันไม่เท่ากันมันผิดบทนิยาม หรือหลักการพิจารณาข้อที่ 3 นั่นเองนะครับ นี่คือฟังก์ชันแรก มาดูฟังก์ชันที่ 2 ครับนักเรียน ฟังก์ชัน g ครับ ไปดูที่ฟังก์ชัน g ครับนักเรียน จากปิดลบ1ครับ ตรงนี้เป็นจุดทึบโอเคครับ ถึงลบ1โอเคครับ จุดเป็นจุดทึบครับนักเรียน แต่กราฟนี้นักเรียนลองพิจารณาแล้วมันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องไหม เป็นกราฟต่อเนื่องตลอดเส้นไหมนะครับ ซึ่งมันไม่ต่อเนื่องครับ มันมีจุดทึบอยู่ตรงนี้ และจุดโปร่งอยู่ตรงนี้ครับนักเรียนนะดังนั้นมันเป็นยังไงครับ มันไม่ต่อเนื่อง เพราะมันมีอยู่จุดจุดหนึ่งครับที่มันแยกออกไปใช่ไหมก็คือจุดที่ x เท่ากับ 0 นั่นเองนะครับกราฟไม่ต่อเนื่องนะ x เท่ากับ 0 นั่นเอง เราก็เลยสรุปได้ว่าฟังก์ชัน g ไม่เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องในช่วงปิดลบ1ถึง1นะครับ เพราะเอาข้อไหนดีครับนักเรียน ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 คืออะไรนะ ข้อที่ 1 f c หาค่าได้ โอเคครับ หาค่าได้ครับณจุดนี้ใช่ไหม ข้อที่ 2 ครับ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c หาค่าได้ ข้อที่ 2 ก็ผ่านครับ เพราะว่ามันได้ 1 ใช่ไหมทั้งคู่เลย ลิมิตได้ 1 แต่ข้อที่ 3 ครับนะลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c มันจะต้องเป็นไงครับ จะต้องเท่ากับ fc ใช่ไหมซึ่งมันอันนี้มันได้ 2 อีกอันได้ 1 มันไม่เท่ากันนะครับดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่า f 0เนี่ยมันไม่เท่ากับลิมิต <coughs> ของ f(x) ครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 0 มันมีอยู่จุดหนึ่งที่บกพร่อง มันก็เลยทำให้กราฟทั้งเส้นนั้นในช่วงนั้นมันไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ไปต่อครับฟังก์ชัน h นะครับ มาดูซิว่าในช่วงลบปิดลบ1ถึง1มันต่อเนื่องไหม จากที่นักเรียนสังเกตเห็นก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ามันต่อเนื่องไหมเนี่ย มันไม่ต่อเนื่องนะครับ มันมีจุดทึบตรงนี้ แล้วก็ลากเส้นยาวมาปื๊ดถึงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นจุดโปร่งนะ มองให้ชัดนะครับ ลากยาวมาแล้วตรงนี้เป็นจุดทึบอ่ะแสดงว่ากราฟเนี่ยครับมันขาดท่อนแล้วเราเห็นมันขาดท่อนอย่างเงี้ยแล้วมันผิดตรงพิจารณาข้อไหนครับนักเรียน ข้อที่1อ่ะพิจารณา FC ครับ FC นักเรียนดูก่อนว่ากราฟมันขาดตรงไหนมันขาดอยู่ที่0ใช่ไหมดังนั้นเราก็ไปดู f0 ครับ f0 หาค่าได้ไหม หาได้ครับได้2ครับ ต่อไปลิมิตของ f(x) ครับเมื่อ x เข้าใกล้0หาค่าได้ไหม ลิมิตทางซ้ายเป็นไงครับ ได้2ครับลิมิตทางขวาได้ไงครับ ได้1ครับดังนั้นอันนี้ หาค่าไม่ได้ ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วว่า มันไม่ ฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน h นะครับไม่เป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่องนะครับ ในช่วง ปิด -1 ถึง 1นะครับเพราะอะไร มันผิดตั้งแต่ข้อที่2ใช่ไหมครับเพราะลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับมัน หาค่า ไม่ได้ก็จบเราใช้ ข้อที่2นะครับในการพิจารณาว่ามันไม่ต่อเนื่องนะ ก็จะเสร็จไปในช่วงหนึ่งในข้อที่1นะครับ ไปลองดูข้อที่2ครับ ทีนี้เป็นช่วงเปิดครับนักเรียน ช่วงเปิดคือเราไม่เอา-1นะจำไว้นะครับไม่เอา-1เอาแค่ก่อน-1ใช่ไหม สมมุติเนี่ยถ้ามันเป็นเส้นจำนวน นะครับเส้นจำนวนเรามี-1 0 1สิ่งที่เราเอาก็คือ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นกราฟแบบจุดโปร่งนะก็คือเอาแค่ใกล้ๆใกล้ๆ-1เท่านั้นไม่ได้เอา-1และก็ใกล้ๆ1เท่านั้นไม่ได้เอา1นะครับเอาแค่อยู่ในข้างในนั้นนะเข้าใจนะตรงนี้ นะครับเรามาพิจารณาทีละข้อกัน มาเริ่มใหม่ครับข้อแรก <coughs> ข้อแรกนะครับ จุดตรงนี้มันเป็นจุดทึบครับแต่เราสนใจไหมจุดทึบ เราไม่สนครับเราสนใจในช่วงอะไรนะครับนักเรียน เปิดใช่ไหมครับเปิด-1ถึง เปิด1ใช่ไหมครับเราสนใจแบบนี้ ดังนั้นครับในช่วงนี้มันต่อเนื่องไหมเขาถามอย่างนั้น นักเรียนดูครับในช่วงนี้ก็คือเราไม่เอานะตรงนี้เราเปิดไว้เลยครับเปิดไว้เลย มันต่อเนื่องครับนักเรียน แล้วยังลงต่ออีกใช่ไหมแล้วก็มาถึงที่เปิดพอดี ใช่ไหมครับดังนั้น นักเรียนเห็นจุดขาดไหมในเส้นสีส้มตรงนี้ ไม่มีเลยใช่ไหมครับมันต่อเนื่องกันหมดเลยเราไม่ได้สนใจไอ้จุดทึบตรงนี้เนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะครับเพราะว่าเขาเอาแค่ เกือบถึง-1และเกือบ1ดังนั้นครับข้อแรกครับเราก็จะตอบว่า ฟังก์ชัน f ครับ เป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่อง นะ ไปต่ออีกฟังก์ชันนะครับนักเรียน ฟังก์ชัน g ครับ ในช่วงเปิดลบ1ถึงเปิด1นะเปิดลบ1ถึงเปิด1มาดูกันครับนักเรียน เปิดลบ1ถึงเปิด1ครูวงไว้ก่อนนะ อยู่ในนี้ ปึ๊บโอเคนะครับดังนั้นครับเปิดลบ1เราไม่สนใจนะครับเราลากปื๊ดลงมา ปุ๊บ อันนี้ยังอยู่ในช่วงนี้นะครับเอาหมดครับที่เป็นสีส้ม นะครับมันไม่โค้งครับนักเรียนครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เปิดนะครับเราไม่เอานะจุดทึบเราไม่สนใจนะครับ แต่นักเรียนครับมันมีจุดที่เราต้องสนใจอยู่ข้างในเส้นใช่ไหมเพราะว่าที่ครูลากเส้นสีส้มด้านล่างเนี่ย ในช่วงนี้จะต้องต่อเนื่องกันหมดเลยซึ่งมันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่มันไม่ต่อเนื่องก็คือไอ้จุดนี้ครับ มันขาดอีกแล้วครับนักเรียนมันขาดดังนั้นก็กรณีเดิมเลยครับนักเรียน ถ้ามันขาดก็คือมันไม่เป็น ฟังก์ชันต่อเนื่องครับ บนช่วง ขอโทษทีนะอันบนครูลืมเขียนว่าบนช่วงไปด้วยนะครับ เปิดลบ1ถึงเปิด1อันนี้บนช่วงด้วยนะ เปิดลบ1ถึงเปิด1นะครับ เพราะอะไร ถ้ามันไม่ต่อเนื่องต้องบอกเพราะอะไรนะครับเพราะข้อไหนครับนักเรียนที่มันผิดอยู่ อันนี้คือค่าของ f 0แต่ลิมิตเป็นไงครับนักเรียน ลิมิตมันได้อีกค่าหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าข้อ1หาค่าได้ข้อ2หาค่าได้ลิมิตหาค่าได้นะครับอย่างนี้เพราะว่าซ้ายขวาลงมาที่เดียวกันก็คือ1นะแต่ที่ไม่ได้ก็คือข้อที่3ครับมันไม่เท่ากันนะดังนั้นก็กรณีเดียวกับข้อที่แล้วเลยเพราะ ลิมิตของ f(x) ครับเมื่อ x เข้าใกล้0มันไม่เท่ากับ f 0นั่นเอง นะครับ ไปอันที่3ครับนักเรียนฟังก์ชันที่3ครับ ฟังก์ชัน h แล้วก็มาพิจารณากันนะครับว่ามันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วง เปิดลบ1ถึง เปิด1หรือไม่ ดูแล้วเป็นไงครับนักเรียนขาดไหมในช่วงนี้ในช่วงสีส้มเนี่ย ขาดใช่ไหมครับนักเรียนเนี่ยมันขาดที่เดิมเลยครับตรงเนี้ย ดังนั้นก็คำตอบเหมือนเดิมเลยครับนักเรียน h ไม่เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงนะครับ ไม่เป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่อง บนช่วง เปิดลบ1ถึงเปิด1นะครับเพราะอะไรละข้อนี้จำได้ไหม เพราะอะไรละไปดูใหม่นะครับเพราะอะไร เพราะลิมิตครับนักเรียนลิมิตเข้าใกล้0เนี่ย x เข้าใกล้0นะครับ มันค่าหนึ่งข้างซ้ายมันได้2แต่ทางขวามันได้1ดังนั้นลิมิตมันหาค่าไม่ได้ครับนักเรียนณจุดนี้นะครับเพราะลิมิตนะครับของ f(x) ครับเมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ย มันหาค่า ไม่ได้ นะครับ ครบทั้ง3ฟังก์ชันแล้วไปดูช่วงต่อไปครับนักเรียน ช่วงต่อไปคือ ปิด0แล้วก็ปิด1ครับนักเรียนไปพิจารณากันดู ลองดูนะ เขาสนใจปิด0ถึงปิด1ปิด0อยู่ตรงไหนนะครับ ปิด0คือเอาตรงนี้ ถึงปิด1คือเอาตรงนี้ เอาทุกตัวนะครับ ดูสิ ขาดไหมครับนักเรียนในช่วงสีม่วงตรงนี้ขาดไหม ก็ขาดอีกแล้วครับนักเรียนในช่วงเดิม ใช่ไหมครับดังนั้นมันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องไหมเนี่ย ไม่ต่อเนื่องนะตรงนี้ครับ จากนี้ถึงนี้ ปิด0ถึงปิด1ต่อเนื่องไหมครับนักเรียน มันไม่ต่อเนื่องอีกแล้วใช่ไหมมันไม่ต่อเนื่องตรงนี้นะครับนักเรียน แล้วก็ ปิด0ถึงปิด1ต่อเนื่องไหมครับ ไม่แล้วใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มัน จุดทึบอะเห็นไหมคือเอาข้อมูลแต่ข้อมูลมันไม่ได้ต่อเนื่องกันมันเด้งมาอยู่ข้างบน นะครับจุดทึบไปเด้งอยู่ข้างบนตรงนี้ดังนั้นไม่ต่อเนื่องอะไรครับมันนะดังนั้นทั้ง3ข้อไม่ต่อเนื่องครับนักเรียนลองเขียนเหตุผลดูนะ ว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะลิมิตหรือเป็นเพราะฟังก์ชัน นะครับลองเขียนดูนะ ครูได้แนะนำใน2ข้อแรกไปแล้วนะครับ ไปดูข้อที่4กันนะครับ ข้อที่4เขาสนใจที่เปิด -1 ถึงปิด0เปิด -1 ถึงปิด0เอามาดูในช่วงเป็นยังไง เปิดที่ -1 ครับ ปิดที่0ครับ สนใจลักษณะนี้นะดังนั้น เปิดครับเราไม่สนใจตรงนี้ครับ ในช่วงนี้ต่อเนื่องหมดไหมที่เป็นเส้น ตรงนี้ต่อเนื่องหมดใช่ไหมครับดังนั้น ฟังก์ชัน f ครับที่เปิด -1 ปิด0ต่อเนื่องครับ นี้ได้ ไปฟังก์ชัน g ครับ เปิด -1 ครับ ลากปื๊ดไปครับไปที่0ครับปิดครับ มันปิดได้ไหมเนี่ย มันปิดอยู่ข้างบนครับนั้นมันไม่ต่อครับมันเว้นที่ไว้ นั้นกราฟ G มันไม่ต่อเนื่องและด้วยเหตุผลอะไรนักเรียนตอบเองดูนะ ข้อที่ สุดท้ายนะครับ h ครับ เปิด -1 ครับ แล้วก็ไปปิดที่0ครับ โอเคไหมมีข้อมูลที่0ข้างล่างไหมจุดโปร่งนะเราไม่สนใจเราโอเคครับอยู่ข้างบนหมดเลยครับดังนั้นข้อนี้ ได้ครับอันนี้ก็ต่อเนื่องนะครับดังนั้นอันนี้ไม่ต่อเนื่องอยู่อันเดียวอันนี้เป็นกรณีที่บนช่วง เปิด-1ปิด0นะครับนักเรียนก็จะได้คำตอบอย่างนี้ไปนะครับนักเรียนลองไปเขียนเหตุผลดูนะว่ามันเป็นเหตุผลอย่างไรนะครับผิดข้อไหนใน3ข้อนี้ นะครับ ค่าของฟังก์ชันหาค่าได้ไหม ลิมิตหาค่าได้ไหมนะครับแล้วก็2ข้อนั้นมันเท่ากันไหมนะครับมันเป็นเพราะข้อไหนครับถ้ามันไม่ต่อเนื่องเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะครับไปลองเขียนดูนะ โอเคครับนักเรียนดังนั้นคาบนี้ครูไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ